ในฐานะทาสแมวคุณน่าจะรู้ว่าแมวนั้นรักความอิสระและมีโลกส่วนตัวสูง นอกจากนี้ยังขึ้นชื่อในเรื่องของการทำตามใจตัวเอง แล้วเจ้าแมวเหล่านี้เคยรู้สึกผิดบ้างไหม พวกเขาจะรู้ไหมว่าการตบเฟอร์นิเจอร์ร่วงลงมาแตก หรือข่วนโซฟาจนขาดนั้นทำให้คุณโกรธมาก เจ้าแมวตัวร้ายนี้เคยคิดจะขอโทษเราบ้างไหมนะ วันนี้เรามาทำความเข้าใจกันครับ ความจริงนั้นน้องแมวสามารถรับรู้ได้ว่าพวกเขาทำอะไรให้คุณไม่พอใจบ้าง โดยน้องแมวนั้นจะเรียนรู้ผ่านการแสดงออกทางสีหน้าและน้ำเสียงของพวกเราเวลาไม่พอใจ และพวกมันจะเรียนรู้และจดจำเอาไว้ จากการศึกษาพบว่าแมวตอบสนองต่อเสียงของมนุษย์เมื่อมีความสุข เช่น ถ้าคุณใช้เสียงที่เป็นมิตรและรื่นรม นี่คือน้ำเสียงที่แมวของคุณจะเชื่อมโยงกับสิ่งดีๆ เช่นเวลาให้อาหารหรือกอดกันแต่เมื่อคุณโกรธหรืออารมณ์เสีย คุณจะมีน้ำเสียงที่น้องแมวไม่คุ้นเคย ซึ่งทำให้พวกมันรู้ว่ามีบางอย่างผิดปกติไป นอกเหนือจากสัญญาณการได้ยิน แมวยังใช้การมองเพื่อให้รู้ว่าทำบางสิ่งที่คุณไม่พอใจ ผลการศึกษาที่จัดทำโดยนักวิจัยของมหาวิทยาลัยโอ๊กแลนด์ เปิดเผยว่าแมวสามารถแยกแยะอารมณ์ต่างๆในมนุษย์ได้ โดยการจดจำอาการของใบหน้า เช่นการยิ้มและการขมวดคิ้ว ทำให้น้องแมวรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงอารมณ์และพฤติกรรมของเรา การแสดงออกทางสีหน้า น้ำเสียง รวมถึงการกระทำ เช่น การเพิกเฉย หรือปิดประตู จะทำให้แมวของคุณรู้ว่าคุณชอบอะไรและไม่ชอบอะไร แม้ว่าแมวจะเป็นสัตว์ที่ฉลาดมาก แต่จากการศึกษาจำนวนหนึ่งพบว่าแมวไม่มีอารมณ์ความรู้สึกผิด หรือความรู้สึกภาคภูมิใจถึงอย่างนั้นก็ไม่ได้หมายความว่าแมวจะเป็นสัตว์ที่ไม่ใส่ใจ เพราะแมวมักรู้สึกรักเจ้าของและเพื่อนๆของพวกมันมาก เพียงแต่ว่าแมวทำตามสัญชาตญาณ บางครั้งพวกเขาทำร้ายคุณหรือทำให้คุณเจ็บปวด อาจเป็นเพราะว่าเขารู้สึกว่าถูกคุกคาม หรือตกอยู่ในสถานการณ์ที่ทำให้ตกใจหรือกลัวอยู่ แล้วถ้าแมวไม่รู้สึกผิดกับสิ่งที่ทำลงไปแล้ว คุณอาจจะสงสัยว่าทำไมบางครั้งน้องแมวถึงเข้ามาคลอเคลียออดอ้อนหลังจากที่ทำผิดไป นั่นเป็นเพราะว่าแมวรู้ว่าคุณอารมณ์เสียผ่านทางน้ำเสียงและการแสดงออกทางสีหน้า ส่งผลให้น้องแมวเข้ามาปลอบคุณ ซึ่งไม่ได้หมายความว่าแมวรู้สึกแย่กับสิ่งที่พวกเขาทำ แต่เพราะว่าพวกเขาต้องการให้คุณหยุดเศร้า แมวไม่สามารถขอโทษเราได้ เพราะแมวไม่มีอารมณ์ที่ซับซ้อนแบบนี้ ถึงแม้แมวจะไม่เข้าใจแนวคิดการขอโทษ แต่พวกเขาเข้าใจว่าเมื่อคุณไม่พอใจหรือโกรธพวกเขา และพวกเขาจะพยายามสานสัมพันธ์กับคุณใหม่ พวกเขามักจะแสดงพฤติกรรมที่น่ารักเช่น เลียคุณหรือร้องเหมียวเหมียว เพราะพวกเขารู้ว่าจะช่วยให้คุณร่าเริงขึ้นได้ นี่เป็นวิธีของแมวที่จะละลายหัวใจของคุณ และกระตุ้นปฏิกิริยาทางบวกกับคุณ แน่นอนว่าบางครั้งน้องแมวของคุณอาจจะแสดงอาการไม่รู้สึกรู้สาอะไรเลยหลังจากที่ทำผิดไป นั่นอาจจะเป็นเพราะว่าคุณยังไม่ได้แสดงให้พวกเขารู้สึกถึงอารมณ์ที่ชัดเจนพอ คุณอาจจะต้องลองเปลี่ยนวิธีทำโทษพวกเขาดูบ้าง เพราะสำหรับแมวแล้วสิ่งที่พวกเขาสนใจคือเรื่องความปลอดภัย ไม่ใช่ความรู้สึกของผู้อื่น แมวทุกตัวต้องการความสงบและความปลอดภัยในการอยู่อาศัย พวกเขาต้องการรู้ว่าแมวตัวอื่นในกลุ่มของเขาจะไม่ได้เป็นศัตรู ในสังคมของแมวที่รักกันดีนั้น น้องแมวจะเลียให้กัน นอนใกล้กัน ถูหัวกันละกัน น้องแมวจะสามารถพักผ่อนได้ง่าย และรู้ว่าพื้นที่นั้นปลอดภัย แล้วจะเป็นอย่างไรถ้าหากคุณทำให้แมวไม่พอใจบ้างล่ะ บางทีคุณอาจจะเหยียบหางแมวโดยไม่ตั้งใจ หรือดุพวกเขามากเกินไป หลังจากพบว่าพวกเขาข่วนโซฟาราคาแพงของคุณ บางครั้งคุณอาจจะรู้สึกได้ว่าทำผิดกับพวกเขาและอยากจะง้อน้องแมวบ้าง ซึ่งหลายคนเข้าใจผิดว่าแมวจะไม่ให้อภัยทาสของพวกเขา แต่มีการทดสอบพฤติกรรมปฏิกิริยาของแมวต่อการถูกควบคุม พบว่าความจำระยะสั้นของแมวนั้นอาจจะจำไม่ได้ว่าอะไรทำให้พวกเขาเครียดเมื่อเวลาผ่านไปเพียงไม่กี่ชั่วโมง เชื่อว่าความรู้สึกแย่ๆที่เกิดขึ้นจะหายไปจากความทรงจำของแมวภายใน 16 ชั่วโมง ดังนั้นหากคุณบังเอิญเหยียบหางแมวและขอโทษพวกเขา แมวจะไม่โกรธคุณ แต่แมวจะจำการทำโทษและการทารุณกรรมที่เกิดขึ้นซ้ำไปซ้ำมาได้ เนื่องจากแมวยังมีความทรงจำที่เชื่อมโยงกันอยู่ แมวของคุณก็จะเรียนรู้จากประสบการณ์ว่าคุณเป็นภัยคุกคามและไม่น่าไว้วางใจ พฤติกรรมเหล่านั้นไม่ได้แปลว่าน้องกำลังโกรธแค้นแล้วนะ เพียงแต่ว่าแมวจะรักษาความปลอดภัยให้ตัวเอง น้องก็แค่พยายามปกป้องตัวเองและป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ที่กระทบกระเทือนจิตใจขึ้นอีก ฉะนั้นการขอโทษแมวของคุณเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการรักษาความสัมพันธ์ของคุณให้แน่นแฟ้น หลังจากที่คุณได้ทำผิดกับพวกเขา ก่อนที่น้องแมวจะเห็นคุณเป็นตัวอันตราย สังเกตอารมณ์ปัจจุบันของแมวคุณ เป็นไปได้ว่าแมวของคุณต้องการพื้นที่ส่วนตัวก่อนที่พวกเขาจะพร้อมที่จะสานสัมพันธ์กับคุณอีกครั้ง หากคุณเหยียบหางของมันแล้ววิ่งไล่ไปตามน้องแมว นั่นจะยิ่งทำให้น้องแมวเครียดและกลัวมากขึ้น ดังนั้นรอให้แมวของคุณผ่อนคลายลงก่อน แล้วคุยกับเขาด้วยน้ำเสียงที่สงบ อย่าลืมกระพริบตาช้าๆด้วย นอกจากนี้เสียงอุทานที่ดังจะทำให้แมวของคุณตกใจหรือไม่พอใจ จำไว้ว่าให้ชมแมวของคุณและให้รางวัลของเขาด้วยขนม รวมถึงใช้เวลาร่วมกันทำกิจกรรมกับน้องแมว เช่น ลูบคลำ เล่นเกมด้วยกัน จะทำให้แมวของคุณสบายใจขึ้นได้ นอกจากนี้ยังมีเหตุผลอื่นเช่น เมื่อพวกเขาข่วนเฟอร์นิเจอร์ของคุณอาจจะเป็นเพราะว่าเล็บของพวกเขายาวเกินไป หรือเมื่อพวกเขาฉี่นอกกระบะทรายอาจจะเกิดจากเรื่องความสะอาด หรือพวกเขาไม่ได้รับการฝึกฝนอย่างเหมาะสม อาจเป็นสัญญาณว่าแมวของคุณกำลังประสบปัญหาทางการแพทย์ หรือพวกเขาต้องการทำเครื่องหมายสร้างอาณาเขตของตน พึงระลึกไว้ว่าแมวสามารถรับรู้อารมณ์ของมนุษย์ได้ แต่แมวเป็นสัตว์ที่มีวิธีคิดเฉพาะตัว และจะไม่แก้แค้นเมื่อถูกดุหลังจากทำความผิด เพราะมีวิธีคิดที่แตกต่างจากเรามาก และหากใครคิดว่ามีข้อมูลสำคัญอะไรอีกบ้าง ก็บอกเราได้ผ่านทางคอมเมนต์ด้านล่างนี้เลย สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ